รถที่ผมคิดว่าน่าซื้อที่สุดในตอนนี้ คือช่วงนี้ไปลองรถเล็กมาครับ รถที่เป็น segment เดียวกันกับเขาเนี่ยราคาประมาณ 600,000 ไม่เกิน 700,000 ลองมาหลายยี่ห้อแล้ว มาด้า2น่าใช้สุด คือเราขับมาด้าอยู่แล้วด้วย CX-5 แล้วก็แอบดูว่าก็กลับไปขับรถเล็กๆ สบายๆ ประหยัดประหยัด แต่พอรถมันเล็กอ่ะ มันก็จะดูก๋องแก๋งตามราคาครับ แต่มาด้า2ภายในเนี่ย วันนี้มาลองนั่งที่มอเตอร์โชว์พูดถึงแค่ภายในแล้วกันมัน feel มันแบบ มัน feel good อะแล้วพวงมาลัยเนี่ย ถึงจะเป็นมาด้า2นะครับ พวงมาลัยแม่งอันเดียวกับ CX-5 ข้างในเนี่ย หัวเกียร์เหมือนกันเลยครับ ไส้ในมันคือ CX-5 จอนี่ก็เป็นลักษณะเดียวกันแต่เล็กกว่านิดนึง เพราะฉะนั้นอันเนี้ย very good